ยกมือขึ้นมาพูดนี่ไม่ได้จะมาสร้างเรื่องดราม่าเลยนะครับ เดี๋ยวทางกองเชียร์ทั้งสองพรรคจะคิดว่าเอ๊ะผมยกมือขึ้นมาพูดแล้วจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับความขัดแย้งเลยหรือเปล่า จริงๆอยากจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเยียวยา
ออกตัวล้อฟรีสำหรับปิยบุตรแสงกนกกุลจากกลุ่มก้าวหน้าที่เข้ามาพูดคุยปัญหาการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดใน clubhouse ของกลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทยถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับคนที่เคยเป็นเลขาพรรคอนาคตใหม่หลังจากก่อนหน้านี้ปล่อยรุ่นใหญ่อย่างภูมิธรรมเวชยชัยและชัยธวัฒน์ตุลาธนปะทะคารมแบบจบไม่ลงในโลกออนไลน์กันมาแล้ว ปิยบุตรเป็นหนึ่งในคณะนิติราษฎร์ที่พรรคเพื่อไทยหยิบใช้ข้อเสนอทางการเมืองมาเคลื่อนไหวเมื่อหลายปีที่ผ่านมา จึงไม่น่าแปลกใจว่าการออกมาร่วม clubhouse ในครั้งนี้มีเป้าหมายอะไรเพราะตัวหลัก clubhouse ของแคร์คิดเคลื่อนไทยชื่อทักษิณชินวัตรนี่จึงเท่ากับเป็นการส่งสัญญาณประสานรอยร้าวพรรคการเมืองนอกสภาหันหน้าเข้าหากันใหม่
ความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นความชัดเจนของกฎหมายมากแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารัฐบาลนี้ กลัวกลัวทำในสิ่งที่ควรจะทำกลัวต้องทำในสิ่งที่ควรจะทำแต่ไปทำอะไรก็ไม่รู้ นะครับวันนั้นก็เสียดายฮะน่าจะอย่างที่อาจารย์ปอแนะนำเนี่ยผมคิดว่าถ้ารัฐบาลเขาฟังอยู่แล้วเนี่ยเขามี ไอ โอ ของเขาอยู่ ก็ น่าจะเอาไปใช้ประโยชน์นะครับเพราะมัน เขาเดือดร้อนกันจริงๆครับบ้านถึงบอกไงถึงบอกว่าถ้าไม่มีตังจ่ายรีบเปิดอย่าไปล็อกดาวน์เลยโดยที่ไม่เตรียมตัวอย่างนี้ มันไม่ใช่ล็อกดาวน์เพื่อป้องกันม็อบ
สิ้นเสียงจาก clubhouse ที่พูดถึงเรื่องเยียวยาขยับกลับไปดูความเคลื่อนไหวนอกสภาขับไล่รัฐบาลจะพบว่าฝ่ายค้านเริ่มต้นเดินหน้าเยียวยาผู้เดือดร้อนแบบสองขาพรรคก้าวไกลรับหน้าเสือดูแลคนเดือดร้อนจากมาตรการล็อกดาวน์ของรัฐเริ่มจากกลุ่มพนักงานนวดสปาและจะตามมาด้วยร้านค้าร้านอาหารคนกลางคืนขณะที่พรรคเพื่อไทยเน้นไปที่ผู้ได้รับความเดือดร้อนจากมาตรการที่รัฐปฏิบัติกับผู้ชุมนุม ทั้งหมดนี้เป็นที่มาทำให้เกิดเสียงสะท้อนแบบคนรู้ทันว่าให้หันหน้าเข้ามาช่วยกันจะดีกว่าสร้างปัญหาให้บ้านเมืองต่อไป
สงสารประเทศไทยบ้างนะครับ จริงๆแทนที่จะ มาช่วยกันในภาวะวิกฤตนะครับ แต่กลับมาขัดแย้งกันเองนะครับ เพื่อ ประโยชน์หวังผลทางการเมืองของคนบางกลุ่มเท่านั้นเองนะครับ